ตอนที่ สามสิบ กาแล
อ่าทำไมถึงให้ฉันเล่นกองกลางล่ะ
เออปกติแถวบ้านผมคนตุ้ยสุดเป็นนายประตูนะครับ ส่วนผมเล่นหน้าก็เหลือตำแหน่งกลางกับวินไง เฮ้ยบานี่ เทคนิคเยี่ยมขนาดบ้า
เฮ้ พร่าพอหรือยังจะได้เริ่มแข่งกันสักที
เดี๋ยวก็ทีมผมเขาว่าชุมเพลิงกำ
ประชุมพลละมั้ง
จะรอดไหมเนี่ย
คุณแว่นวินถ้าตัดบอลหรือแย่งบอลได้แล้ว ก็ฮือหาทางส่งบอลมาตีผมทันทีเลยนะครับ
อืมถ้าทำได้นะ
ส่วนคุณปกป้อง ก็แค่จะไปฮื้อเสียประตูนะครับ
ฟังดูเหมือนง่ายๆเลยนะครับผม
กติกาคือไม่มีกติกาแค่ยิงให้ได้ตามที่โมมาก็พอ
หมดเวลาแข่งตอนหกโมงเย็นถ้าเพลงชาติดังขึ้นเมื่อไหร่ก็คือจบเกม ถ้างั้นให้เกียรติผู้มาเยือนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนได้เลย
เริ่มเกมแล้วนะ
กรรมการก็ไม่มีกติกาก็ไม่เคร่ง สตรีทฟุตบอลแบบนี้คงต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆแถมพื้นที่ในการเล่นก็น้อยกว่าสนามสิบเอ็ดคนแค่ยืนคุมพื้นที่กันสามคนก็แทบจะไม่มีที่เหลือให้เล่นแล้ว ต้องคิดให้รอบคอบหน่อยแล้วเรา
วินระวังเขาเข้าแย่งบอลเร็วแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
แย่แล้วเสียบอลตรงกลางแบบนี้ก็เหลือแค่ปกป้องกับประตูนะสิ
มีแต่พวกไก่อ่อนแบบนี้ก็หวานหมูพวกฉันน่ะเซ่ ผิดคาดเลยว่ะ ออกมาตัดบอลเร็วดีนี่หว่าไอ้หมูตอนแต่ว่าแบบนี้น่ะหน้าประตูของแกมันก็โล่งโจ้งนะเซ่นี่
โดนจ่ายบอลลอดขาเฉยเลย
ฮ่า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 ปิดจ็อบง่ายจังเลยงานนี้ นี่นะ
บอลโดนสกัดออกไปได้
ป้องกันได้ดีนี่ว่าไอเด็กบ้านนอกหลังเขา
เล่นต่อเถอะนะบอลออกข้างทีมเราเป็นฝ่ายได้บอล
เออ
รอดตัวไปโชคดีที่ยังไม่เสียประตู ถ้าแบ่งพื้นที่สนามตอนนี้ออกง่ายๆก็จะเป็น แดนหน้าแดนกลางแดนหลัง ที่สำคัญคือห้ามเสียบอลง่ายๆในแดนกลางและหลัง ก็รู้อยู่หรอก แต่จะทำให้ได้แบบที่คิดน่ะมันยาก
ส่งบอลมานี่เดี๋ยวฉันลุยเอง
รู้แล้วนะ
มาประกบฉันเลยเจ้าแว่นคิดจะมาดวลตัวต่อตัวกับฉันหรือไง
แน่จริงก็มาดวลกัน
ครับ ผมจะหยุดคุณเอง
อ่อนๆอย่างแกเราจะมาหยุดฉันได้ ฮึบ เฮ้ย
สเต็ปสับขาหลอกไปด้านซ้ายแล้วใช้สปีดฉีกหนีไปทางขวาแทน
อ่านออกเหรอ
แต่
ไม่เลวนี่หว่า แล้วถ้าเจอแบบนี้ล่ะ ฮึบ
แต่บอลไปด้านหน้าแล้วผลักบอลกลับหลังอีกที
ฮึบ
กระดกบอลให้ลอยขึ้นมา แล้ว กระดกบอลข้ามศีรษะ
บอลแฉลบขาช่วยลดแรงได้เยอะเลย
โถ่ยอุตส่าห์เล่นท่า scorpion kick ดันไม่เข้าซะได้อย่างเซ็ง
ถ้ายังรู้ผลยังหมูอ่ะเพื่อน
ก็ใช้ได้นี่หว่าไอเด็กบ้านนอกหลังเขา
เทพอุดรวิทยาลัย
เงียบๆหน่อยนักเรียน วันนี้ครูมีเพื่อนใหม่จากชนเผ่ากะเหรี่ยงมาแนะนำให้รู้จัก กาแลเขาพูดได้แค่ภาษาคำเมือง ยังไงก็ฝากดูแลเพื่อนด้วยนะ
ไอเด็กบ้านนอกหลังเขาเอ้ย
กิ้วกิ้วกิ้ว เอ็งก็อย่าไปบรูรี่เขาเซ
หยุดล้อเลียนเพื่อนเลยนะ พวกเธอสองคน ไม่งั้นเจอหักคะแนนแน่ๆ
คุณครูครับคุณครูครับเกิดเรื่องแล้ว
ปล่อยเพื่อนเลยนะกาแล
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ